สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ ราศีในคลิปนี้ที่เราจะเล่าให้ฟังก็คือ ราศีธนูค่ะ ราศีธนูสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม จุดแข็ง ใจกว้าง ช่างฝัน มีอารมณ์ขัน จุดอ่อน สัญญาเยอะแต่ทำไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยอดทน พูดไปเรื่อย สิ่งที่เขาชอบ อิสระ การท่องเที่ยว ปรัชญา กิจกรรมกลางแจ้ง สิ่งที่เขาไม่ชอบ คนเกาะแกะ การถูกจำกัด สิ่งจุกจิก ราศีธนู เป็นที่รู้อยู่แล้วว่าพวกเขาช่างสงสัยและเป็นนักเดินทาง พวกเขาชอบที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ตามหาบางอย่างที่เป็นความหมายของชีวิต พวกเขามองโลกในแง่ดี และกระตือรือร้น พร้อมรับเสมอสำหรับทุกความเปลี่ยนแปลง แม้ในบางที พวกเขาจะอยู่ในความคิดบ่อยๆ แต่หากมีสิ่งใดที่ต้องลงมือ พวกเขาก็พร้อมที่จะลงมือทำให้สิ่งที่คิดนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ ราศีธนูอยู่ในธาตุไฟเหมือนกับราศีเมษหรือราศีสิงห์ สัญลักษณ์แห่งความสร้างสรรค์ สีสันให้กับโลกใบนี้ พวกเขามีเจตนาที่ดีและมีความตั้งใจดี แต่บางครั้งก็ทำให้เขาซื่อตรงเกินไป ขาดไหวพริบในการนึกถึงคนอื่น สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเขาต้องปรับจะ เอ่อ ปรับให้เข้าใจบริบทรอบข้างด้วย ราศีธนูมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ความกระตือรือร้นของพวกเขาไม่มีขีดจำกัด ความอารมณ์ดี และความอยากรู้ เป็นสิ่งเติมพลังและจิตวิญญาณให้กับเขา ให้ค้นพบสิ่งที่เขาต้องการ เรื่องเล่าของราศีธนู ผู้เยียวยาที่ถูกเข้าใจผิด ราศีธนูเป็นเครื่องหมายของการเรียนรู้และการรักษา พวกเขาพร้อมเสมอที่จะเป็นผู้ช่วยเหลือและดูแลใครๆ แต่ผู้คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นเป็นไปเพื่อตัวเอง เขาทำได้เพียงยิ้มรับและซ่อนความเจ็บปวดไว้ใต้รอยยิ้ม และแม้ว่าเขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือใครต่อใคร หวังว่าเขาจะหายเจ็บปวดจากการทำให้ใครพ้นไปจากความเจ็บปวดนี้ ท้ายที่สุดเขาก็รู้สึกว่างเปล่า แม้แต่พรใดๆตรงหน้า ก็ยังทำให้เขารู้สึกว่าขาดอะไรไปอยู่ดี ในแง่มุมที่เขามักจะทำตัวสนุกสนาน ขี้เล่น และรักอิสระ พวกเขาจะดึงดูดคนที่เปิดใจ ใจกล้า เข้ากับเขาได้ดี แต่บางครั้งความอิสระก็พาเขาสับสนระหว่างมิตรภาพของเพื่อนหรือแฟน การปรับตัวจึงขึ้นอยู่กับว่าคนที่เข้ามานั้นเปิดใจรับความหลากหลายในตัวกันและกันได้มากเท่าไหร่ พวกเขาชอบคนที่เฉลียวฉลาดและรับรู้อะไรรอบๆได้ดี ขณะเดียวกันก็มีทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยน ชัดเจนในความคิด มุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำ พวกเขาเคารพคนได้ในทุกรูปแบบ แต่ก็คาดหวังที่จะเห็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจากคนเหล่านั้น ซึ่งการคิดหวังเช่นนี้ ย่อมทำให้พวกเขาผิดหวังได้เป็นปกติ แต่มันจะทำให้ความรักที่เขาต้องการอยู่ไกลเกินเอื้อมมากเกินไป การที่พวกเขายึดติดกับความคิดบางอย่างมากเกินไป ทำให้พวกเขามองเห็นความสิ่ง ความสวยงาม ความดีงาม หรือสิ่งดีๆนี้ กลายเป็นเรื่องบางเบา บางครั้งความดื้อที่ว่า ก็อาจจะนำพาเขาไปเจอในสิ่งที่เขาต้องการได้ แต่ท้ายที่สุด เขาจะรู้เองว่าสิ่งนั้นมันมีคุณค่าหรือมีความหมายอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆหรือเปล่า เพื่อน ราศีธนู เป็นชื่อแห่งความสนุกและโลกที่อบอุ่น ใครๆก็ชอบเขา ใครอยู่ใกล้ๆเขาก็มีความสุข ความหลากหลายเป็นสิ่งที่ทำให้ราศีธนูมีชีวิตชีวา ไม่มีใครลัดลาท่ามกลางผู้คนได้มากกว่าเขาอีกแล้ว อีกทั้งยังใจถึงพึ่งได้หาตัวง่ายสลายตัวไว จึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะมีคนรักมากมาย และใครต่อใครชอบเขา การมีเพื่อนราศีนี้ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ ครอบครัว ในขณะที่เขาสนุกที่จะได้อยู่กับคนอื่นๆ ทว่ากับครอบครัว เขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอะไรมากนัก เพราะครอบครัวสำหรับเขามันใหญ่กว่านะ มันใหญ่กว่านั้น ไม่ใช่เฉพาะบุคคลที่อยู่ชิดใกล้ แต่ในความรู้สึก เขากลับรู้สึกว่า โลกทั้งใบ หรือคนทุกคนที่เขารู้จัก ต่างก็คือครอบครัวของเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่จะสนับสนุนเขาและมีผลกระทบต่อการตัดสินใจก็ไม่พ้นคนในครอบครัว เขาจะเรียนรู้ความสัมพันธ์ที่งดงามจากพื้นที่ตรงนี้ และสามารถนำสิ่งดีๆที่เขาได้รับไปส่งมอบให้กับคนอื่นๆ และแม้ว่าตัวเขาจะรักอิสระ แต่ท้ายที่สุดเขาจะสร้างครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยม ครอบครัวจะเป็นฐานใจให้เขาอยากกลับบ้านเสมอ การงาน ราศีธนู มีความตั้งใจในการงาน พวกเขามีโฟกัสที่ชัดเจน แต่จะรักษาได้ หากจุดมุ่งหมายนั้นยาวขึ้น เป็นเรื่องท้าทายมากที่จะทำอะไรยาวๆ อะไรที่ มีระยะยาวจะเป็นเรื่องค่อนข้างยากสำหรับราศีธนู พวกเขาจะสนุกมากหากได้ทำงานเป็นทีม เพื่อนๆในทีมก็จะได้รับพลังงานดีๆจากพวกเขาไปด้วย พวกเขาพร้อมที่จะจุดประกายไฟในตัวใครๆได้เสมอ แต่งานฉายเดี่ยวพวกเขาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะงานที่เขาสามารถกำหนดขอบเขตได้เอง การเงิน สิ่งนี้คือจุดอ่อนของราศีธนู เนื่องจากพวกเขาอดไม่ได้ที่จะใช้จ่ายมากเกินจำเป็น อะไรที่เขาอยากได้ เขาก็จะอยากจะสอยมาให้ได้เสมอ พวกเขามองอะไรดีไปแทบจะทุกอย่าง และเชื่อว่ามีอะไรอีกมากที่เขายังไม่รู้ การที่จะอดออมหรือรออะไรนานๆ เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสำหรับชาวราศีนี้ อย่างไรก็ตาม เขารู้ว่าอะไรที่เขาอยากได้ และเขาก็รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ได้มันมา ผู้ชายราศีธนู พวกเขารักสนุก เป็นนักเดินทาง พวกเขาสนใจศาสนา ปรัชญา และค้นหาความหมายของชีวิต พวกเขารักการผจญภัย และมองว่าอะไรๆก็เป็นไปได้เสมอ พวกเขาอยากเสาะแสวงหาไปเรื่อยๆ พวกเขามองหาทิศทางของชีวิตที่พวกเขาต้องการ ผู้ชายราศีนี้ ซื่อสัตย์ กล้าหาญ มองโลกในแง่ดี ชอบเที่ยว มองหาอะไรใหม่ๆเสมอ หากคุณอยากได้ใจเขา คุณต้องใส่ใจในสิ่งที่เขาสนใจ คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นส่วนหนึ่งใน คอยเป็นส่วนหนึ่งในทางเดินที่เขาจะคอยก้าวไป เคารพในสิ่งที่เขาตัดสินใจ ฟังในสิ่งที่เขาพูด อีกด้านหนึ่งของผู้ชายราศีนี้ พวกเขาไม่ค่อยเรียบร้อย ใจร้อน ไร้ไหวพริบ บางทีก็ฉาบฉวย เนื่องจากเขาเอาความอิสระเป็นที่ตั้ง พวกเขาจะอยู่ไม่ได้กับใครที่ติดแจ และห่วงเขาจนไม่ยอมปล่อยให้เขาไปไหน วิธีที่จะอยู่กับเขาก็คือ รู้ว่าตอนไหนควรเกาะเขาไว้ และตอนไหนควรปล่อย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นผู้ฟังที่ดี และมีเหตุผลเพียงพอ เขาก็พร้อมเสมอ เขาก็พร้อมเสมอที่จะรับฟัง ผู้หญิงราศีธนู สาวราศีนี้ขึ้นชื่อเรื่องความ friendly รักสนุก รักอิสระ เป็นมิตร เข้ากับคนง่าย พวกเขาสนุกสนานไปกับ entertain สิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัวเธอ พวกเธอจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ พวกเธอสนใจอยากรู้อยากลองไปเสียทุกอย่าง แต่ถึงอย่างนั้นก็ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมากับความรู้สึกของเธอ อิสระเป็นสิ่งสำคัญมาก ยิ่งคุณได้ให้โอกาสเธอทำในสิ่งที่เธอฝัน ได้เป็นในสิ่งที่เธอเป็น ใจกว้างกับเธอสักหน่อย ชวนเธอออกไปเปิดโลกกว้าง เธอจะมีความสุขมากๆเลย เมื่อไหร่ที่เธอตกหลุมรัก โลกทั้งใบจะแทบจะเป็นของคนรักของเธอเท่านั้น เธอแทบจะไม่สนใจอะไรเลย แต่เธอก็ไม่ได้ทอดทิ้งหน้าที่ที่เธอทำอยู่ เธอยังคงมุ่งมั่นทำสิ่งที่สำคัญสำหรับเธอ พร้อมๆไปกับการสร้างครอบครัวของเธอ เธอสร้างสมดุลได้ดีทั้งความรักและหน้าที่การงาน แม้จะเผลอคิดถึงคนที่เธอรักอยู่บ่อยๆ พวกเธอไม่ค่อยปิดกั้นเรื่องความรักหรือใครที่คิดจะเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่เธอไม่รู้สึกว่ามีความสุข หรือรู้สึกว่าสูญเสียจุดหมาย เธอจะไม่รีรอที่จะก้าวเดินออกมา เธอรู้ว่าชีวิตคือการเดินทาง เธอหวังว่าคู่ของเธอพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับเธอ แบ่งสุขและปันทุกข์ไปด้วยกัน ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันอีกในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจค่ะ บ๊ายบาย